ผมขอเรียนเชิญคุณชอบกิจสุขช่วงครับซึ่งเป็นผู้มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะและก็กรดไหลย้อนครับสวัสดีครับ และอีกท่านหนึ่งคุณอรวรรณ ทิติพงษ์พาสครับ คุณเปิ้ลครับสวัสดีครับ คุยกับคุณชอบกิจก่อนนะครับคุณชอบกิจเห็นบอกว่าเป็นผู้มีปัญหาเรื่องของกระเพาะ
ครับครับ
เป็นกรดไหลย้อนนะครับมีริดสีดวงด้วย อาการเริ่มแรกอันไหนมาก่อนมาหลังครับ
ครับผม ริดสีดวงมาก่อนครับ
ริดสีดวงมาก่อนตอนนั้นจำได้ไหมครับว่าสัก
ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
ประมาณ10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีริดสีดวง
เป็นขั้นไหนยังไงครับ
เป็นขั้น เป็นริดสีดวงแบบที่อยู่ในข้างในนะไม่ได้ออกมาข้างนอก
เป็นริดสีดวงทวารที่อยู่ข้างใน
ข้างในเป็นโคนลำไส้ใหญ่
ครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับ
อาการก็ถ่ายลำบาก ถ่ายไม่ค่อยออก แล้วบางครั้งก็ถ่ายเป็น เม็ดๆเหมือนกับมูลแพะอย่างนั้นนะ ต่อมาก็เป็นโรคกระเพาะ
ครับ
โรคกระเพาะนี้เนื่องจากทานอาหารไม่เป็นเวลา
ทานอาหารไม่เป็นเวลา
ทานอาหารไม่เป็นเวลา โรคกระเพาะ มันปวด แสบร้อน
ครับ
ตรงลิ้นปี่ปวดแสบร้อนตรงลิ้นปี่
อืม
แล้วก็แน่นจุกอัดขึ้นที่หลอดลมหายใจไม่ออก
หลอดลมอืม
นอนพิงหายหลังอย่างเนี้ยนอนหัวต่ำไม่ได้เลยครับ
ครับอาจารย์ครับผมไปคำถามแรกก่อนคือเรื่องของริดสีดวงทวาร จริงๆอันนี้เป็นโรคที่เกิดจากสาเหตุอะไร เป็นส่วนใหญ่ครับ
สาเหตุส่วนใหญ่ก็อาจจะเกิดจากการที่ท้องผูกนะคะ
ครับ
พอท้องผูกเนี่ยมันก็ กากอาหารมันก็จะแข็งพอแข็งมันก็จะก่อให้เกิดอาการระคายเคือง พอระคายเคืองพวกนี้มันก็จะก่อให้เป็นติ่งขึ้นมาแล้วสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือการไหลเวียนการไหลกลับของเลือด มันกลับไม่สะดวก ซึ่งมันอาจจะกากอาหารแข็งค้างอยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะหลอดเลือดที่อยู่ริมผนัง
ลำไส้
อะไรอะลำไส้ใหญ่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันอาจจะไหลกลับไม่สะดวกพอไหลกลับไม่สะดวกหลอดเลือดมันก็จะโป่งออก เราบวกกับไอ้สิ่งที่ระคายเคืองมันก็เลยจะกลายเป็นก้อนเป็นติ่งออกมานะฮะ
อันนั้นก็น่าจะมาจากพฤติกรรม
ค่ะพฤติกรรมจากการ
การถ่ายไม่เป็นเวลา
ถ่ายไม่เป็นเวลาคือโดยปกติเนี่ยถ้าถามว่าถ่ายปกตินี่วัน ละครั้งหรือวันละสองครั้ง
ครับ
จริงๆปกติเขาถือว่าวันละสองครั้งนะคะ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากเราทำงานทำการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาละวันละครั้งก็ยังดี
แล้วหลังจากอาการของ ริดสีดวง ก็มาถึงเรื่องโรคกระเพาะ
อันนี้เข้าใจว่าเนื่องจากกากอาหารค้างเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่มีสิ่งที่จะไปกระตุ้นให้ลำไส้เนี่ยมันเคลื่อนไหวหรือทำงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารที่ทานเข้าไปมันก็อาจจะไม่ย่อยนะคะพอไม่ย่อยขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะเกิดกรดไหลย้อนเนี่ยมีเยอะมากถ้า
อืม
TH1 TH2 หรือ TH17 ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยถ้ามันไม่อยู่ในสภาวะสมดุลตัวหนึ่งใหญ่มากเกินไปตัวหนึ่งน้อยเกินไปมันจะก่อให้เกิดภาวะโรคเรื้อรังต่างๆมากมายรวมทั้งโรคเรื้อรังของทางเดินอาหารด้วย
ผิดปกติ อืมเรื่องอาหารรสจัดมีผลไหมครับ
อาหารรสจัดก็จะมีผลต่อ กระเพาะอาหารมากกว่านะคะ
ครับ
เพราะอาหารรสจัดๆนี่จะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองแม้กระทั่งหวานจัดก็ยังระคายเคืองได้นะคะ
โอ้ปกติผมเคยได้ยินเผ็ดจัดอันนี้หวานจัดก็เป็น
จัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดเป็นทั้งนั้นค่ะ
อืมอันนี้มันจะตอบยากสินะอาจารย์ว่าอาหารรสจัดเพราะบางคนเนี่ยนิยมชมชอบ รสจัดทานได้ มันจะบอกได้ยังไงครับว่ามันจัดหรือว่ามัน
คือจัดสำหรับแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับความต้านทานของแต่ละคนถ้าร่างกายแข็งแรงดีเป็นนักกีฬาอะไรพวกนี้นะคะ
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันเขาทำงานเป็นแบบปกติ
ครับ
อันนี้เขาอาจจะทนต่ออะไรได้หลายอย่าง
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราทำงานหนักไม่ค่อยได้นอน ไม่ค่อยได้พักผ่อนร่างกายอ่อนแอลงอาการความทานต่อสิ่งต่างๆของเราก็จะลดลงตามไปด้วย
ครับ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการหรือว่าสภาพร่างกายถ้าไม่แข็งแรงนี่พยายามหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดเอาไว้ก็ดีนะครับ
ก็ปรากฏว่าผมทานหลังจากทานbimมา ประมาณ15 วันได้
วันละเท่าไหร่ครับ
วันละ2แคปซูล
วันละ2แคปซูล
วันละ2แคปซูล ก็ แฟนที่นอนข้างผมก็ตกใจนะ
ครับ
ตกใจ
แฟนนอนข้างแล้วทำไมต้องตกใจฮะ
แล้วก็ตกใจเพราะอะไรเพราะว่าแต่ก่อนผมนอนกร
อ๋อฮะ
นมาก
ครับ
พอผมทานbimไป15 วัน
อืม
แฟนไม่ได้ยินเสียงนอนกรนก็เอามือไปแตะดูว่าไปซะแล้วหรือ
ตกใจอ๋อ อ๋อตกใจนึกว่าตาย
ครับ
อ๋อผมก็นึกว่าแฟนตกใจอะไรนึกว่าหายไป
เห็น นอนเงียบ
มันเห็นผลเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอครับอาจารย์ครับหรือว่ามันไปทำอะไรกับปฏิกิริยาของร่างกายฮะ
เริ่มจากเรื่องโรคกระเพาะก่อนนะครับ ตามที่อาจารย์นำไพเคยทดสอบกับกลุ่มอาสาสมัคร20
ครับ
คนใช่ไหมอาจารย์ลองเล่ารายละเอียดตรงนี้ก่อน
ก็ เราก็ มีอาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นโรคกระเพาะนะคะ
ครับ
ที่เข้ามาสมัครใจซื้อแล้วก็สมัครใจเข้าร่วมโครงการเนี่ย
อืม
เราก็ให้ทาน แคปซูลเนี่ยนะคะนาน4 อาทิตย์นะคะแล้วเราก็ให้เขาวัดความเจ็บปวดนะคะว่าขณะนี้ขณะขึ้นต้นตอนที่ยังไม่ได้กินนะเขามีความเจ็บปวดแค่ไหน
ครับ ที่กระเพาะ
ที่กระเพาะนะคะที่เขาเคยเป็นอยู่นะ
อือฮึ ครับ
และหลังจากทานเป็น1 อาทิตย์ความเจ็บปวดเป็นยังไง2 อาทิตย์เป็นยังไง3
อือฮึ
อาทิตย์เป็นยังไงและ4 อาทิตย์เป็นยังไงนะคะ
อันนี้เป็นกระบวนการทดสอบ
เป็นกระบวนการทดสอบนะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะขีดเส้นให้เขาเส้นหนึ่ง เราเขียน0กับ
ถึง100 อ่าฮะ
100เอาไว้ และขณะนี้เขาถ้าเขาปวดมากๆแบบโอ้โหตัวงอก็ขีดไปเลยตรงที่ 100 ถ้ามันลดลงมาก็หาที่ขีดว่าประมาณแค่ไหนเป็นเส้นเฉยๆนะคะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ซึ่งเราพบว่ามีหลายรายที่1 อาทิตย์ผ่านไปเนี่ยเห็นผลเลย นะคะบางรายก็เห็นผลอาทิตย์ที่2 แต่มีหลายรายที่เขียนข้อคอมเมนต์เอาไว้ว่ากินไป3
อืม ครับ
วันก็เห็นผลและอาการปวดลดลง
อืมอันนี้อาการของโรคกระเพาะ
ครับอาการที่หายไปอย่างรวดเร็วก็เนื่องจากประสิทธิภาพของ Operation BIM มันเรามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องภูมิคุ้มกัน เราก็พบว่าผลิตภัณฑ์ Operation BIM เนี่ยสามารถจัดการกับอาการอักเสบหรืออาการ แบคทีเรีย
อืม
ที่อยู่ในกระเพาะเนี่ยครับ H. pylori
ครับ
Helicobacter pylori ซึ่งไปกัดกินไอ้ผนังลำไส้ผนังกระเพาะอยู่เนี่ย มันจะหายไป
ครับ
นะฮะเพราะผลิตภัณฑ์ของเราจะสามารถจัดการตรงนั้นได้และอาการอักเสบที่จะเกิดขึ้นก็หายไปด้วยนะครับและนี่คือผลที่อาจารย์นำไพได้ทดสอบมานะครับ ในส่วนของ ภูมิคุ้มกัน การที่เราสามารถรักษาอาการอักเสบได้นี่ก็เนื่องจากว่า TH2 เนี่ยมันลดลงไป
ครับ
การลดลงของ TH2 เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วย2ประการ ประการที่1ก็คือ TH1 ไปกด TH2
ครับ
นะฮะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยกินเข้าไปแล้วจากการทดสอบในอาสาสมัครที่กินวันละ4แคปซูลเป็นเวลา15
อืม
วัน
ครับ
TH1 เพิ่มขึ้น 2-3 เท่า เมื่อ TH1 มันสามารถกด
อืม
TH2 เพราะนั้น TH2 ก็ลดลง
ครับ
เพราะอาการที่เกิดขึ้นจาก TH2 มากเกินไปก็ลดลงหมดเลยแล้ว TH2 เนี่ยก็คือภาวะที่มากเกินไปแล้วก็คือเป็นต้นเหตุของอาการทั้งหลายแหละที่น้องเขาเป็นอยู่นี่แหละครับ
อืม ครับ อ่าฮะ
และนอกเหนือจากนี้ครับการทดสอบเดียวกันเนี่ยก็ยังพบว่า TH2 เองเนี่ยมันลดของมันเอง
ครับ
ไม่ต้องไปกด
อืม
TH1 ลงไปอีก1เท่าตัวเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันถึงจะเร็วคือลดอาการที่เกิดขึ้นจาก
อืม ครับ
TH2 โดยการลด TH2
ครับ
เองนะฮะ
อืม
ซึ่งเราจะสามารถวัดได้จากเอนไซม์ไซโตไคน์ที่ TH2 มันหลั่งออกมา
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ลดได้โดยการไปเพิ่ม TH1 ซึ่งไปกด TH2 เพราะนั้นมันมี2ก๊อก2แรงร่วมด้วยช่วยกันทีนี้ข้อมูลทาง ภูมิคุ้มกันก็บอกว่า TH1 มันไปกดการทำงาน TH2 ได้
ครับ
ขณะเดียวกัน TH2 ก็กดการทำงานของ TH1 ได้
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เข้าไปแล้วมันก็ไปเร้าให้ตัวหนึ่งมากขึ้น มันก็จะไปกดอีกตัวหนึ่งแล้ว Operation BIM หน้าที่ของมันก็คือไปทำให้ไอ้ที่มันไม่สมดุลเนี่ยกลับมาสู่สภาพสมดุลแค่นั้นเอง
ครับ อ่า โอเคเอาละมาถึงของคุณเปิ้ลนะครับคุณเปิ้ลเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของปวดศีรษะไม่ทราบสาเหตุ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เป็นหวัดเรื้อรัง
ค่ะ
เอาเรื่องของอาการปวดศีรษะก่อน
ก็ คือเขาก็จะเป็นปวดหัวเนี่ยตกประมาณอาทิตย์ละ3 ถึง 5 วัน
3-5 วันเป็นเวลาไหมฮะ
เป็นอย่างน้อย เป็นเวลาหมายถึง
เป็นเวลาหมายถึงว่ามาทุกๆจันทร์พุธศุกร์หรือว่า
อ๋อไม่ค่ะแล้วแต่อารมณ์เขาเขาอยากปวดตอนไหนเขาก็ปวด
มีช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรไหมฮะ
ตามแต่สะดวกค่ะ
ตามแต่เขาจะมานะฮะ
<laughs> เขาคิดถึงเราเมื่อไหร่เขาก็มาเขาคิดถึงเราเมื่อไหร่เขาก็มา
เกี่ยวกับเรื่องของ สภาวะการทำงานไหมฮะ
เครียดก็ปวดไม่เครียดก็ปวดแดดออกก็ปวดไม่ออกก็ปวด แต่ถ้าแดดออกก็ปวดหนักหน่อย
เริ่มต้นแรกๆที่ปวดเนี่ยปวดมานาน
เกือบ5 ปีแล้วค่ะ
เกือบ5 ปีพอสันนิษฐานได้ไหมครับว่าเกิดจากอะไร
ค่ะ อืมไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะหาหมอมาเยอะแล้วอะค่ะก็ ทำทีซีสแกนสมองปกติ
อืม
เช็คเลือดทุกอย่างปกติ แล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาลต่ำกว่าปกตินิดหน่อย
ต่ำกว่าด้วยอ่า
นิดหน่อยค่ะแล้วก็
ฮะ ความดัน
ไปหาหมอที่ความดันต่ำนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะ
อือฮึ
ไปหาหมอที่เมืองจีนกินยาจีนแล้ว
อืม
ก็ยังเป็นอยู่
อืม
ก็เป็นคือเหมือนกับ ถ้าแต่ว่าโชคดีเป็นคนนอนง่ายก็คือเวลาเป็นก็หลับแล้วพอตื่นมาก็ปวดต่ออะค่ะ
ครับ โอ้โหปวดหัวยังนอนได้เหรอฮะ
ได้ค่ะ
โอ้เก่งมากฮะ ใครปวดหัวปกติมันนอนไม่หลับนะฮะอ่ะเสร็จแล้วมีอุบัติเหตุไหมฮะเคยมีอุบัติเหตุกระทบกระทั่งหมายถึงว่า
หมาย
กระแทกอย่างรุนแรงไหม
ไม่มีค่ะไม่เคย
ไม่มีด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นอาการ ที่เกิดจากอะไรฮะอาจารย์เอาเท่าที่ฟังข้อมูล
คือถ้าจะให้เดานะคะ อันนี้สาเหตุจริงๆไม่ทราบบอกไม่ได้แต่ถ้าจะให้เดาก็คือมันอาจจะมีเครียดสะสมนะคะเครียดทีละนิดทีละนิดที่เราไม่รู้ตัว
อืม
แล้วพอนานเข้านานเข้ามันสะสมมันอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วมันก็จะโผล่ออกมา
ปวดแบบไหนฮะปวดหน่วงหน่วงตุบตุบหรือว่าแบบ
ปวด บอกไม่ถูกค่ะมันก็เหมือนกับปวดแบบปี๊ดขึ้นมา
เล้าเล้า
ปวดแบบปี๊ดขึ้นมาที่หัวแล้วก็ปวดวน
เออ
อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นลักษณะเหมือนมึน
ปวด
มึนๆเบลอๆ
มึนมึนเบลอเบลอ
มึนๆเบลอๆ
ใช่ค่ะ
ตาลายไหมฮะ
ปวด
เป็นบางครั้ง
อ๋อมีตาลายด้วย
ถ้าปวดมากแต่ว่าถ้าเกิดปวดปกติคือเรียกว่าปกตินะคะการ
ค่ะ
นะครับ
ปวดหัวเรียกปกติก็จะไม่มีการตาลายขับรถได้ใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้แต่ก็ปวด
แต่ก็จะปวดอยู่ตุ๊บอยู่ในหัว
ใช่ค่ะ
แต่มันปวดตุ๊บตุ๊บตามจังหวะเต้นของหัวใจไหมหรือว่าปวด
ส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากหลังอะค่ะแล้วก็มาปวดบ่า
จากหลัง
จากต้นคอ
ใช่ค่ะ จากหลังแล้วก็มาคอแล้วก็ขึ้นมาหัวแล้วก็
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้อาจจะเกิดจากการที่ความเครียดของกล้ามเนื้อ
วน
อืม
ก็คือกล้ามเนื้อทำงานหนักอย่างถ้าเรานั่งอยู่นานๆหรือนั่งเล่นคอมหรือนั่งขับรถอันเนี้ย
ขับรถ อืม
พอกล้ามเนื้อมันตึงใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
อันเนี้ยมันก็อาจจะมีผลกระทบต่อประสาทรวมทั้งหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ คุณเปิ้ลทำงานอะไรฮะ
โปรแกรมเมอร์ค่ะ
อ๋อถึงบางอ้อเลยฮะ
ถ้าอย่างนั้นก็ ถึงบางอ้อค่ะถ้าอยู่กับคอมนานๆมันเป็นแน่ๆเพราะฉะนั้นเขาถึงมีวิธีสอนวิธีนั่ง
อ่า อืม ครับ
แล้วจะนั่งนานแค่ไหนแล้วถึงจะต้องลุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทราบไหมฮะ
ทราบค่ะแต่เวลา ช่วงหัวสมองแล่นมันลุกไม่ได้ค่ะเดี๋ยวลืม
ก็ยืนสิฮะ
<laughs> มันกำลังติดพันค่ะ
มันกำลังติดพันนะฮะอ๋อเป็นโปรแกรมเมอร์แน่นอนสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของอาชีพแล้วล่ะ
เดี๋ยวลืม คาดว่าค่ะแต่ก็พอไปเช็คก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะหาหมอเยอะอะค่ะ
อืม
หมอเขาก็หาสาเหตุไม่ได้
นั่นสิครับอาจารย์
คือถ้าไปบอกแค่ปวดหัวอะไรเนี่ยโดยไม่ได้บอกว่าอาชีพของเราทำอะไรหมอก็หาสาเหตุไม่ได้แน่นอนนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นที่รู้กันแน่นอนว่าถ้านั่งอยู่กับคอมพิวเตอร์นานๆ
ครับ อืม
ตาที่เราจ้องคอมเนี่ยมันมีแสง radiate ออกมานะฮะจ้าที่อันนี้ก็ทำให้
จ้าเกิน อืม
เกิดอาการปวดหัวได้เหมือนกัน
ครับ
คือมันจะไม่ได้ปวดแบบปวดจี๊ดขึ้นมามันจะค่อยๆปวดมึนไปเลยทีละน้อยทีละน้อยอะไรอย่างนี้ฮะ
อืม
รวมทั้งการทำงานของกล้ามเนื้ออะไรด้วยนะฮะ
ครับ
ที่มันจะช่วยกันส่งเสริมและทำให้เกิดการปวดหัวฮะ
ผมว่าผมจะไปรับคนไข้แทนหมอก่อนสักระยะหนึ่งอะฮะ
ค่ะ
เพราะคุณหมอเองไม่ค่อยถามไหมฮะ
ถามค่ะก็บอก
ถามลึกอย่างที่ผมถามเลยเหรอฮะ
ละเอียดหมด ถามก็บอกว่าทำงานอะไรอะไรก็ถามหมดอะค่ะแล้วก็ทำไป
อ่าฮะ
สแกนสมองทำทุกอย่างอะค่ะ
อืม อือหือแล้วสุดท้ายคุณหมอก็ให้แค่ยา
ด้วย ใช่ค่ะก็ยาไมเกรน
ครับ
เริ่มจากพารา
อืม
พาราก็เริ่มเอาไม่ค่อยอยู่อะค่ะก็กินยาไมเกรน
อ่าฮะ ครับ
ยาพาราพาราได้ทางใจอะค่ะว่าได้กินยา
อืม
แต่ไม่หายแต่รู้สึกทางใจว่าได้กินยาแล้ว
อ่าฮะอ่าอ้าวนี่เรื่องของปวดหัวนะ
แต่กิน ค่ะแต่ก็
ยังมีเรื่องของหวัดอีก
มีอีกค่ะเยอะค่ะ
หวัดคือยังไงฮะ
คือสมมติว่าถ้าเรานั่งกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพี่ไอหรือเป็นหวัดไอปุ๊บก็ติดเลย
พี่พี่ พี่เป็นหวัด
คือจะเป็นคนติดหวัดง่าย
อ่อนไหว
เขาเรียกภูมิไม่ดีปะคะจะ เรียกว่าภูมิไม่ดีหรือไม่มีภูมิประมาณเนี้ยค่ะ
เออ ครับครับ
ใครไม่สบายมาอยู่ใกล้ๆก็รับหมดค่ะ
รับหมดเลย
งกมาก
อืม
ใครป่วยเป็นอะไรมารับหมดค่ะ
ก็คือติดง่าย
ติดง่ายค่ะ
โอ้นี่แล้วเป็นมานานนี่ยังครับ
ตั้งแต่จำความได้อะค่ะคือสุขภาพไม่ดีมาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ เด็กๆไม่แข็งแรง
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะแล้วหาทางออกยังไงฮะ
แต่ กิน
กิน
ก็มีสมมติเราเครียดใช่ไหมคะเราเครียดเราปวดหัว
อ่าฮะ
เราอยากกินเราก็กิน
ก็ไปหาอะไรทาน
ใช่ค่ะมีความสุขกินช็อกโกแลตกินโกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินหมดเลย
เนี่ยไม่รู้จะอยู่อีกนานแค่ไหนความรู้สึกตอนนั้นอะมันป่วยเยอะไงคะเรามีความสุขเอาความสุขใส่ตัวดีกว่า
อ่าฮะ อ่า อ๋อหาทางออกด้วยการที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองและพวกเป็นหวัดก็ไม่สนใจ
หาทางออก ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเป็นก็หาย
ใช่ค่ะ
หาหมอก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมารู้จักbimทำไมล่ะ
นี่ เพื่อนแนะนำค่ะ
<laughs> เนี่ยสิผมพยายามจะหาทางว่าเอ๊ะทำไมต้องมาหาทางออกในด้วยหลายๆวิธี
ไม่คือมันก็ทรมานมันทรมานไงคะแต่ว่ามันไม่มีทางออกเราก็พยายามสร้างให้ตัวรู้สึกว่าเอออย่าไปทุกข์กับมัน
อืม ทำใจซะ
ทำใจใช่ค่ะเพราะยิ่งคิดเราก็ยิ่งปวด
คืออยู่กับมันอย่างเป็นสุข
ใช่ค่ะเราก็
ไม่เบียดเบียนกัน
ใช่ค่ะเราก็บอกว่าถ้าแกปวดมากเราตายไปนะแกก็ไม่ได้เบียดเบียนฉันนะ
เออเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะฮะ
ก็ต่างคนต่างอยู่ คือต่างคนต่าง
คุยกับโรคที่มันอยู่ในตัวเองนะฮะเอ้ยเองอย่าปวดเยอะนะเว้ยเดี๋ยวกูตายไปแล้วไม่มีใครอยู่กับมึงนะ
เออ
เออเป็นคนทัศนคติดีมากครับอ่ะแล้วยังไงต่อฮะ
อะไรอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงไม่มีทางเลือกไม่มีทางออกไงคะ
อืมอืม อืม
ก็พอดีเจอเพื่อน
ครับ
คุณบีเขาก็แนะนำเขาก็แบบป่วยเหมือนกันเขาบอกเนี่ยลองสิแล้วก็แบบพยายามแบบเนี่ยกินแล้วอย่างงู้นนะอย่างนี้ก็โทรมาเล่าให้ฟัง
คอยดูแลนะคอยบอกนะฮะ
ใช่คอยบอกเราก็เออลองก็ได้
อืมเริ่มต้นจากยังไงฮะ
แต่ในใจ แรกๆก็จะหายเหรอลองหาหมอมาเยอะแล้วนะ
อืม
เออแต่ลองก็ได้ไม่มีอะไรจะเสีย
อ่าอ่าอ่าฮะ
คือมันรู้สึกเออก็ลอง
ครับ
ลองปุ๊บ ปรากฏกินไป3 วันแรก จากที่เคยปวดเยอะเป็นปวดมาก ปวดแบบตาลายอะค่ะตาพร่าเป็นภาพซ้อน
อ่าฮะ
ประมาณ3-4 วันแรกปวดเยอะมากปวดจนขับรถไม่ได้เลยเป็นภาพซ้อนนะคะจะเห็นหน้าพี่เป็นภาพซ้อน
ทานไปแล้ววันที่สามรู้สึกปวดมาก
3-4 วันแรกปวดมาก
อือฮะ
หลังจากนั้นก็ดีขึ้น
พอหลังจากนั้น อืม
ดีขึ้นก็ค่อยๆปวดน้อยลงจำนวนวันเท่าเดิมแต่อาการลดลง
ความรุนแรงของอาการปวด
ใช่เออความรุนแรง
น้อยลงแต่ระยะการปวดเนี่ยยังเหมือนเดิม
ลดลงแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็มาเรื่อยๆประมาณ3
อือฮึ
เดือนนะคะไม่ปวดเลย
แต่ไม่รู้ตัวนะ
ไม่รู้ตัวค่ะ
มันค่อยๆไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
คือขณะที่รับประทานวันละ1เม็ด
1 เม็ด
1เม็ดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะก็พอหมดกระปุกก็เอาทำไมหายปวดหัว
เนื่องจากสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันมีเยอะมากในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะป้องกันตัวเองได้นะคะก็คือเรื่องอาหารอากาศ จิตใจ อารมณ์นะคะซึ่งรวมทั้งออกกำลังกายด้วยพวกนี้จะช่วยเยอะเลย
ขอบคุณอาจารย์มากครับเอาละครับขอเชิญผมให้กับคุณชอบกิจแล้วก็คุณเปิ้ลมากครับขอบคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆ ในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ